ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าขอพูดแทรกนิดหนึ่งนะครับ
ว่า
แอล พี ซี ก็คล้ายๆนี้ครับ เกือบจะโคม่าแล้วเหมือนกัน แต่กลับมาได้
แอล พี ซี มันมันมันสนุกอ่ะ มันส่วนพี่พี่มองว่ามันสนุกอยู่
ใช่ คือต้องพูดงี้ก่อนว่าตอนแผ่นแรกๆอ่ะ มันก็เปื่อยอย่างนี้แหละ
Violence solves everything.
แอล พี ซี แผ่น หนึ่งจุดศูนย์ นะ แม่งก็เปื่อยอย่างนี้แหละ
อืม
แต่มันก็กลับมาได้ครับ
แต่แต่เราต้องเข้าใจว่าเกมมันเพิ่งเริ่ม อืม ใช้คำนี้ว่าเพิ่งตั้งไข่ เข้าใจไหมดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็ต้อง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 เรียกว่าอะไรต้องเชื่อใจเขา
แต่ตอนเนี้ย
กูระเบื่อสตรีม
แจกโซดอปเป็นไงบ้างพี่
ขอโทษ ฮะ
ได้แจกโซดอปเป็นไงบ้าง
อูดีใจ
เย้ยดองเป็นแบบเมื่อวานจะได้แจกแจกไม่แจกแจกไม่แจกอยู่แล้วอะ
เออว่าจะได้แจกจะได้แจกแล้วคือแบบมันมาขึ้นดีดร้อยตอนตอนตอนจบแมตช์พอดีอ่ะ คือแบบ
เฮ้ย
คุณ
ไอคนมาทีหลังก็งงเลยว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ใจเย็นๆใจเย็นทุกคนใจเย็นครับ เราเราไม่จำเป็นต้องไปเดือดต้องไปร้อนต้องไปอะไรกับใคร คนที่สามารถ control สถานการณ์เกี่ยวกับตัวเราเองได้คือใครรู้ไหมครับ เข้าใจไหมก็คือตัวเราเอง ดังนั้นอย่าไปซีเรียสครับ เราเราเราไม่จำเป็นต้องไปต่อล้อต่อเถียงอะไรมาก เราขอโทษเขาไปซะ เราพยายามแค่นั้นแหละ เราจะไม่ซีเราให้แค่นั้นพอเนาะเราไปซีเรียสครับอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมก็อย่าลืมฝากกันด้วยนะครับ กับเพจแวดวงอีสปอร์ตนะครับ พรุ่งนี้ตอนทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมผมจะทำการ live stream ของเพจเพจนี้นะครับผมโดยจะได้รับหน้าที่เป็นอ๋อดีครับ จะได้รับหน้าที่เป็นอ่าคนพากย์นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผลงานนะฮะเขาอุตส่าห์จ้างนะครับผมก็ต้องไปทำหน้าที่ให้ดีนะจ๊ะ
โอ้พี่โคตรวันโคตรดีเลยพี่เพราะพรุ่งนี้ผมหยุดเรียนผมหยุดสอบแล้ว
มันจะดึงมันจะดึงมันจะดึง
ผมว่าผมจบจบทุกอย่างแล้วเหลือโอเน็ตอย่างเดียว อีกอีกสัปดาห์หนึ่ง
เฮ้ย
สบายเลยอะ
กูตายกูตายกูรู้เปล่าวะ
เอาเว้ย
สอง
เฮ้ยอีก
สองอันนี้จะไม่พลาดอันนี้จะไม่พลาดถ้าโอ้โหมันกลับก่อนโถ่เอ้ยไม่งั้นมันตายแล้วเนี่ยมันรู้ไงมันรู้
อีกตัวพี่อีกตัว รู้
step ไงไม่เป็นไรเทรดใหม่ได้ไม่มีปัญหามันจะหมุนมันจะหมุนรอจังหวะหมุนอยู่มันดึงมันดึงละหมุนละโอเคไปกัน
ย่อยศจ้วงแทง
ย่อจับจ้วงแทงงานฟอร์คอมโบ้แรงไปดิเออ
เอ ยย่อยศจ้วงแทงย่อยกจ้วงแทงย่อยกจ้วงแทง
เอ้ยหอกไปโดนหน้าได้ยังไงกัน combo เดียวต่อไปมันตายโอ้ shit ต่อไป combo เดียวมันตายมาละยังไม่คอมโอ้ shit ตาย
ตายละ
ตายละ
ถ้าไม่ถ้าไม่ตายนะมึง
สุดยอดการคำนวณ damage นี่มันอะไรกันครับเนี่ย คือจะพยายามตอบทุกคนที่เขาทักอะ
Attack.
แต่ว่าคือเมื่อกี้เดือดอยู่ เดือดอยู่ในที่นี้คือ มันแบบเขาเรียกไงวะ มัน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 ปะทะอยู่อะมันตอบไม่ได้ อะไรวะเนี่ย มีคน <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ยขลำชื่อคุณมากเหมือนเคยเจอในแรงนะทำไมมันแหลกตกตก
On my way. On my way.
เหรอเกือบ full combo นะนี่ยังไม่นี่ยังไม่ full combo นะ ถ้า full combo จริงท่าสามจะนานกว่านี้มาก เมื่อกี้โลก เอ้ยเอ้ย เช็ด ลากกู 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 ลากกูดิ <laughs> เป็นสู้เลย เฮ้ย เราอยู่ในจุดเสี่ยงว่ะ ปักวอร์ดก่อน ลาก กูรอมึงลากนานแล้วเนี่ย เร็ว
Top turret is under attack.
มันไม่กล้าแบบเลือดลดเลย ลากละ นี่อ่ะทีนึงหมันไส้ ลาก สวย
On my way.
หมุน
On my way.
สวย
Middle turret is under attack.
เฮ้ย กลับบ้านเลยเหรอ
The dragon has spawned.
ไม่กลับ <laughs> สัตว์โคตรกวนตีนอ่ะ
On my
เฮ้ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปไฟช่วย
On my way.
ตรงไฟมังกรนี่หว่า
On my way.
โอ้ยลืมไฟมังกรเลย
On, on my way. Attack this champion.
วิ่งอยู่เพื่อน เราวิ่ง อยู่
On my way.
I'm try to run bitch try to run สวยตรงนี้แหละ สวย สวยมาก สวยจริง ตรงนี้สวยจริง สวยมากเลย
Slain.
เออผิด
You have slain an enemy.
สวย
Ally slain.
ห้าสี่สามไฟเผา ไฟเผาอยู่ ไฟเผาอยู่เพื่อน สวย ได้อีก ได้อีก สอง หนึ่ง ไปไปไป
Enemy.
อะไรมึงทำไม
Your team has slain the dragon.
สวย เป็นไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
On a killing spree.
สุดยอดเฮ้ย โอ้โหโห ได้ทั้งมังกร ได้ทั้งคน คุ้มจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่จบไม่สิ้นเหรอ เราไม่จบอ่ะ
On my way.
ไม่มีอันติกูไม่ตายอ่ะ กูบอกเลย
Engage. On my way. Killing spree. Attack the Rift Herald.
อู้เจ็บอยู่นั่นน่ะ ไม่ตายเพื่อน เฮ้ย
Rampage.
เฮ้ยบ้านเขาโอ้ยเฮ้ยบ้านเขา บ้านเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นมันจะบ้านกูแล้วเนี่ย
Slain.
นั่นไงกูว่าแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะ
Slain.
โอ้โห
Shut down.
แล้วพอเสร็จปุ๊บก็กด subscribe ด้วยนะครับผมกดแชร์ด้วย
On my way.
จะดีมาก
Middle turret is under attack.
กูปาออกเจ้าพุงแหลน Come on man I need your love boy เฮ้ย มันไม่มีขายเอ้ยอุ้ย Come on boy กัน damage ให้อยู่ฉันกัน damage ให้มากๆ เออ สวย
Slain an enemy.
ไทย สวย สุดยอด
Slain.
ไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ย แก๊งนี้ เห็นปะใครบอก Pantheon damage ไม่พอ เราแค่ต้องอยู่ในจุดที่มันโอเคแค่นั้นเอง
On my way.
เอออ่ะแป๊บนึงครับตีหน่อยดิ
First turret destroyed.
ของเออกระแทก Pantheon ก็กระแทกได้คุณมันจะ ulti มันจะ ulti กระแทกไปเออ นั่นแหละเห็นไหม damage มันไม่ได้เป็นตัวแบบครั้งเดียวตายได้แบบนั้นยกเว้นช่วงต้นเกมที่มันแรงจริงๆอ่ะมันเป็นเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเปิดให้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบคอยตามนั่น damage นั่นนู่นนี่ว่าไปเอาบูเอาบู I need blue I need blue boy I need help blue boy
Enemy turret destroyed. On my way.
สมัยแน่นอนอ้าไม่ทัน <laughs>
Engage.
มาละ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 
On my way. On my way.
นี่ไง stun ต่อ combo สวย
Slain an enemy.
เอ้ยถอยถอยถอย
Retreat.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัน damage ให้เพื่อนโอ้ยเอาแล้วคอกี่จังหวะนี้ครับพยายามที่จะเข้าไปทำ
Retreat.
damage อย่างมหาศาลโอ้ดาเลียสอยู่ครับ
Group.
ไม่ได้จริงเออกันป้อมกันป้อมกันป้อมเพื่อนเรากันป้อมให้เออนี่ไง stun ทีหนึ่ง
Dragon has spawned. Ally slain. Enemy slain.
เออติดโล่ฉันติดโล่ mana หมดเพื่อนเรา mana หมดบอกพี่ไม่ออกของแท้งไปเลยวะนั่นนู่นนี่เดี๋ยวออกครับใจเย็นโอเคมันแย่งไม่ได้แย่งไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
Middle turret is under attack. Group.
มังบาลอนเหรอเอางั้นเหรอ
On my, on my way.
ใช่เหรอ
Wait.
ใช่ชนะไม่ยากนะตอนนี้ถ้าไม่มีการโยนเกิดขึ้นพังป้อมกลางก่อนต้องพังป้อมกลางก่อนใช่เรามีอันติเราตามได้
Nashor has spawned.
โอเค
Bottom turret is group.
ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยช่วยหน่อย
Enemy turret destroyed. On my way.
เอ้ยวันอันติเออ ตาย
You are on a killing spree.
เดี๋ยว
Attack
รอดอยู่สบายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนอะ
group. Engage. Engage. Turret lost.
ได้อยู่ได้อยู่ไม่มีใครกวนไม่มีใครกวนไม่มีใครกวนได้เลยบวกต่อเลยบวกต่อเลยคุยกับใครวะเนี่ย สักพักไอ้นั่นลัดมาโอเคสบายละใช่ต้องออกของตามสถานการณ์นะครับ carry ตัวไหนกด Miss Fortune ได้บ้างครับอุ้ยยากอยู่นะเอาจริงๆ Miss Fortune มันกดได้แทบทุกตัวเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าจะงัดกับมิสฟอร์จูน
มิฟอร์จูนเป็น มิฟอร์จูนเป็นตัวบูลลี่เลนครับ
แชมเปี้ยนเอ ดี ซี บูลลี่กับ เอ บี ซี คือมันถ้าถ้าไปแก้กับตัวนั้นให้ไปแก้ที่ sup ดีกว่าครับมีคนมา
On my way.
มีคนมาโดนนายจะทำอะไรพวกฉันน่ะเออไปทำอะไรไปทำอะไรกูกูกูอู้อุกะอุกะอุ้ย
Slain. Shut down.
ทิตาน่าว่ะจังหวะนี้ทิตาน่าว่ะเฮ้ยทิตาน่าว่ะเฮ้ยเฮ้ยทิตาน่าว่ะ
Kill.
ทิ katarina คุณเป็น
Unstoppable.
คือถ้าจะเอามิสฟอร์จูนจริงๆต้องต้องเจอ
ครับผม ผมจะให้แจกทุกตาเลยไม่ได้แจกวันละแจกละครั้งสองครั้งก็พอแล้ว
วาย toxic วาย มีคน toxic ครับทุกคนทุกคนครับมีคน toxic ครับขลัง toxic ครับถ้าเอาจริงๆแล้วรู้สึกว่าเราต้องหาแชมเปี้ยนที่แบบถ้าไม่ยืนค้ำสู้คือต้องแบบพยายามที่จะ burst มันให้ตายไปครั้งเดียวอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะโหดร้ายมากอ่ะคู่นั้นอ่ะคือไม่ไหวจริงครับ
โอ้ toxic จัดเลยเกม
On my way.
ก็
นี้
เออแพ้ด่าเฉยทำไมอ่ะเบื่อพวกอีสานแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะผมก็อีสานไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
On my way.
คนเป็นคนมั่งไหน
ถ้าคุณบอกว่าเบื่อพวกอีสานยังไงเบื่อผมหรือเบื่อทีมฝั่งตัวเองเหยียดนี่เราเหยียดอ่ะ
Rampage.
เราเราไม่ไหววะ
ฝั่งพูดตรงนะอ่านนั่งอ่านเนี่ยคือนอกจากปากก็ไม่เห็นมีอะไรดีเลยนะ
Double kill.
ที่นั่งดูเนี่ยก็นอกจากปากก็ไม่เห็นมีอะไรดีเลยนะแค่นั้นเองครับน่าเบื่อแพ้ไม่พอยังมาเหยียดอีกการศึกษาไม่ช่วยให้คนสามารถพัฒนาตัวเองได้นะเอ๊ะคนหรือเปล่านะตันให้
Godlike. The dragon has spawned. Enemy turret destroyed.
ตายไปซะ ใครคือขลับวะอุตส่าห์ชมต้นเกมหิวแสงอย่างดีดาดาเวนเหรอเออคนอีสานหน้าตาดีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดมึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนี่คนอีสานอีสานแท้ด้วยหล่อหล่อหล่อมากหล่อมากมากเซ็กซี่ด้วยขอดู damage สิอู้ damage ตั้งหมื่นหกแน่ขลาม damage ตั้งหมื่นหกเล ย damage หนึ่งหกเลยวายแพ้คนอีสานวายวายแพ้คนอีสานมึงเหยียดคนอีสานเหรอครับเนี่ยไม่เป็นไรครับเหยียดกูด่าหมด เหยียดมาเหยียดกลับไม่โกง เอ้ยเหยียดมา เราเราเราแซวกลับไม่โกงอย่าไปเหยียดคืนครับอีสกปรกดูคนอีสานน่ะมีชื่อเสียงเยอะมากมายเต็มไปหมดเห็นลิซ่าไหมคนรักกันหลายแบบทั่วโลกอ่ะรู้จักกันทั่วโลกอ่ะ คนอีสานนะเว้ยคุณบุรีรัมย์ไม่โหล มันประเทศมันมันสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วโว้ย เข้าใจไหม